เอาแล้วก็ตอนนี้แค่เทศกาลปีใหม่แล้วค่ะก็ต้องมีการเฝ้าระวังในเรื่องของจุดตรวจอะไรกันสักนิดแล้วนะไปแล่ตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ค่ะได้มีการตั้งจุดตรวจแคมป์นะคะกวดขั้นวินัยจราจรกันค่ะเพื่อที่จะป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่
อืม ครับ
2569 ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่ค่ะได้มีการตั้งจุดตรวจกวดขั้นวินัยจราจรเป็นการดำเนินการในช่วงรณรงค์และก็ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ที่กำลังอีมาถึงเนี่ยแหละค่ะให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้ปฏิบัติตามกฎหมายลดการสูญเสียทั้งชีวิตและการทรัพย์สินซึ่งในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ได้มีการเน้นการบังคับใช้กฎหมายตามมาตรการ10 ข้อ 5 ลักหรือว่า10 รถคมค่ะโดยในระยะแรกเนี่ยก็จะมีการตระเวนตั้งจุดตรวจไปตามถนนสายต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบแน่นในเรื่องของการใส่หมวกกันน็อกนะการติดแผ่นป้ายทะเบียนใบขับขี่ถ้าว่าพบการกระทำความผิดเป็นครั้งแรกเนี่ยจะมีการตักเตือนกันก่อนแต่ถ้าว่าผิดซ้ำอยู่นั่นค่ะก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ
ครับทางด้านของรองผู้การเองนะครับนะแกก็บอกว่าขณะนี้ใกล้คริสต์มาสและก็ปีใหม่แล้วกระบี่เองก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติมากนะใช่ไหมเป็นเส้นทางสายหลักด้วยไปภูเก็ตพังงาด้วยนะครับก็เพื่อจะลดอุบัติเหตุนะให้น้อยลงนะครับนะตอนนี้ก็ทำงานกันเข้มข้นในการปฏิบัติการครับน้องยิ่งออม
ค่ะนั่นแหละใครที่ว่าขับรถปีใหม่นี้นะไม่มีใบขับขี่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่คาดเข็มขัดก็ระวังไว้
ถ้าจริงๆถูกเทศกาลนะครับซึ่งวันปกติต้องทำตามกฎระเบียบนะครับนะ
อืม